เมื่อเทียบกับแบรนด์อื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นตัวแชมพูที่พี่เอกเคยใช้หรือสบู่ที่พี่เอกเคยใช้ผลลัพธ์เป็นไงบ้างครับ เมื่อเทียบกันแล้ว
คนละเรื่องเลยครับ
แล้วเห็นว่าไปตรวจเอ่อไปตรวจสุขภาพเป็นยังไงบ้างครับพี่เอก
อ่าผมทาน HERRMETTO มาประมาณ สี่ถึงห้า ปีนะครับ คือผลตรวจที่ผมตรวจมานะครับ มันจะมีมีรูปเปรียบเทียบอยู่ครั้งแรกเลย ผมจะถ่ายแล้วส่งให้แอดมินดูเลย แล้วผมทานไป สี่กระปุกแรกเนี่ยผมทานไปสังเกตตัวเองว่า
สวัสดีครับ ผมหนุ่มครับ และนี่คือ HERRMETTO Exclusive Interview ครับ เราจะมาคุยกับลูกค้าของเราที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของ HERRMETTO กันแบบเจาะลึกทั้งก่อนใช้และหลังใช้เลยนะครับ ว่าเขามีความรู้สึกยังไงบ้าง พึงพอใจกับผลลัพธ์ที่เขาได้มากแค่ไหน วันนี้ลูกค้าเรามาไกลจากสุราษฎร์ธานีนะครับ จะเป็นใครนั้นไปชมกันเลย สวัสดีครับพี่เอกครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายศิริยุทธแสงทองน้อยนะครับ อายุ สี่สิบสอง ปีนะครับ รับราชการครูนะครับ เป็นคนจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ
อืมครับ เป็นคนจังหวัดภาคใต้นะครับ พูดภาษาใต้ได้ไหมครับพี่เอก
ได้ครับผมได้ครับ แน่นอนแจ้งได้แน่
<laughs>
<laughs>
เยี่ยมเยี่ยมเลยครับ ตอนวัยรุ่นตอนเด็กพี่เอกเป็นคนทรงผมแบบไหนครับผม
โอ้ตอนเด็กนี่เป็นคนผมหนามากครับ หนาหนาขนาดที่ว่า ผมไม่ได้สระผมบ่อย แล้วพอไปโรงเรียนเนี่ย ผมมันจะแข็งมาก แล้วหนาจนคุณครูบางคนก็บอกว่าเธอไปใส่เยียวมาหรือเปล่า พอเข้าระดับมหาวิทยาลัยเนี่ยผมก็จะไว้ผมยาวเลย ขนาดทำงานช่วงแรกๆก็ผมยาวประมาณประมาณเนี้ยคือแบบตัดตัดสไลด์ลงมาอย่างเงี้ย คือผมยาวแข็งแรงดีทุกอย่างครับในช่วงนั้นเลย
อะไรที่เป็นสาเหตุที่ทำให้พี่เอกนั้นผมร่วงครับผม
อืมผมร่วงเหรอปกติผมเป็นคนผมมันอยู่แล้ว แล้วก็บวกกับน่าจะเป็นเรื่องการออกกำลังกาย เรื่องของการไปทำงานกลางแดด โดนฝน หรืออะไรเยอะแยะมากมายก็รวมถึงพันธุกรรมด้วยครับ มันก็ทำให้ ให้ผมของผมเนี่ยมันอาจจะแบบ พออายุมากขึ้นแล้วมันก็จะเริ่มไม่ไม่ค่อยแข็งแรงละ
เห็นมีบอกว่าสาเหตุมาจากพันธุกรรมด้วยเนี่ยแสดงว่าคนในครอบครัวก็มีปัญหาเส้นผมเหมือนกันใช่ไหมครับ
มีหลาย เป็นครับทางพ่อเลยครับทางพ่อเต็มๆเลยครับสายญาติผู้ชายคือผมบางหมดเลยครับ
อาการผมร่วงของพี่เอกอะครับ มันเริ่มจากตรงไหนไปถึงตรงไหนเหรอครับ
กลางศีรษะก่อนเลย จะบางก่อนแล้วก็ตรงบริเวณด้านหน้าผมก็จะเริ่มร่วงบาง เวลาหวีผมเนี่ยมันก็จะเห็นชัดว่าผมเราเนี่ยมันไม่เกาะตัวกันอ่าแล้วพอใช้ผลิตภัณฑ์เช่นพวกเจลดัดแต่งทรงผมเนี่ยพอหวีปุ๊บรู้เลยว่ามันมันไม่ได้อะครับมันไม่ได้พอหวีปุ๊บมันจะมีแฉกแฉกแฉกขึ้นไปอะ อ่ามันก็เลยไม่โอเคเลยตอนนั้น
ครับ แล้วจุดไหนที่ทำให้พี่เอกต้องมาสนใจเกี่ยวกับเรื่องปัญหาของเส้นผมตัวเองนะครับ
ถ้าถามว่าช่วงอายุเท่าไหร่ตอนนั้นประมาณ ประมาณสักสามสิบกว่าแล้วล่ะแต่ว่าน่าจะแบบชะล่าใจมากว่าตัวเองโอเคอยู่ทีนี้พอ คุณแม่ครับ คุณแม่เลยคนแรกเลย ผมเดินเข้าออกที่บ้านเนี่ยก็แม่ก็จะสังเกต ผมอะคือแม่นะเห็นเฮ้ยเอแกผมเริ่มบางแล้วนะเหมือนเริ่มเหมือนพ่อแล้วนะเราตายละเริ่มเหมือนพ่อเพราะเราเห็นพ่อแล้วแล้วนี่ มันก็ต้องเป็นแบบนั้นใช่ไหมฮะมันก็เลยตั้งแต่ตั้งแต่ตอนนั้นมันจะเป็นจุดที่คิดว่าเฮ้ยเราควรกลับมาดูแลตัวเองหน่อยดีไหมทำแต่งานแต่ว่าไม่ได้ดูแลสุขภาพทรงผมหรือว่าอะไรก็ตาม ซึ่งมันเป็นบุคลิกที่มันต้องมันต้องออกให้คนอื่นเขาเห็นถูกไหมฮะเออมันก็เลยเกิดความไม่มั่นใจละ
ที่บอกว่าไม่ไม่ค่อยมั่นใจอะครับมีเวลาช่วงไหนบ้างที่แบบตอนเราผมบางหัวล้านแล้วเรารู้สึกไม่ค่อยมั่นใจอะครับ
โอ้ถ้าไม่มั่นใจเลยเนี่ย นอกจากแม่แล้วมีเพื่อนร่วมงานด้วยนะ เพื่อนร่วมงานเนี่ยทักแล้วนะว่าเฮ้ยเอแกผมเริ่มบางแล้วว่าเราเริ่มไม่มั่นใจแล้วทีนี้ตอนแรกว่าแม่ทักคนเดียวก็หน่อยแล้วเพื่อนทักอีกโอ้โหยิ่งหน่อยเข้าไปอีกผมว่าอืมน้องทักหรือใครทักเนี่ยเริ่มทรงผมเนี่ยผมจะเริ่มไม่มั่นใจละแล้วเวลาไปนั่งในที่ประชุมหรืออะไรก็ตามเนี่ยผมก็จะเป็นคนที่ไม่ค่อยนั่งข้างหน้าละเพราะเรากลัวแล้วเพราะคนนักทักเนี่ยจะเห็นอย่างนี้เห็นไหมเราก็จะไม่นั่งอะไรเราจะนั่งหลังๆเออเพื่อความสบายใจเพราะการนั่งข้างหน้าเนี่ยคนเห็นผมเราจะนั่งเกรงอย่างเงี้ยนั่งเกรงเฮ้ยเราจะทำยังไงให้เขาไม่เห็นเรานะดีหน่อยที่เราตัวสูงครับเขาอาจจะไม่เห็นไม่เยอะไงใช่ไหมครับเอออาจจะเป็นอาการอย่างนั้นนะครับ
ครับพี่เอกได้พยายามหาอะไรมารักษาสภาพเส้นผมตัวเองบ้างครับในตอนนั้น
ส่วนมากจะเป็นผลิตภัณฑ์สระผมซะมากกว่าที่เขาบอกว่าดีตรงนู้นดีอย่างนี้ครับผมก็มาลองใช้ดูตัวแล้วตัวเล่าก็ยังไม่ยังไม่เจอยังไม่ตอบโจทย์ครับมันก็ยังเหมือนเดิมครับมันก็ยังผมบางอยู่แล้วก็ต้องยอมรับสภาพในช่วงนั้น
ครับ ผมผมได้ข้อมูลมาว่าพี่เอกเคยโดนหลอกขายแชมพูเด็กด้วยเป็นยังไงครับพี่เอกช่วยเล่าให้ฟังหน่อยไหมครับ
ถูก <laughs> ผมจำยี่ห้อไม่ได้นะเดี๋ยวเขาฟ้องเอาอ่าเป็นยาสระผมในผลิตภัณฑ์ในใน
ครับ
Facebook นี่แหละที่ผมดูในโซเชียลนี่แหละก็คือเขาจะบอกเออช่วยช่วยลดการผมร่วงนะใช้ไปใช้มาตอนซื้อมาไม่คิดอะไรเยอะครับปรากฏว่าพอซื้อมาปุ๊บเอ๊ะแฟนก็ทักว่ามันเป็นยาสระผมเด็กหรือเปล่าบอกเออว่ะมันมีรูปเด็กเว้ยโดนหลอกหรือเปล่าวะเนี่ยก็ลองใช้ดูใช้ไปปรากฏว่าก็เหมือนเดิมมันไม่ไม่เหมือนยาสระผมทั่วไปเลยไม่ไม่ได้มีทำให้ผมมันรู้สึกดีขึ้นอ่ะครับ
โดน
<laughs> fail ว่า fail มากเลยโอ้แย่แย่แล้วราคาไม่ถูกนะราคาสูงอยู่ใช้ได้เลยนะ
เอ่อในช่วงที่เราใช้แชมพูที่จะเป็นตัวช่วยที่ทำให้เราเอ่อหายผมร่วงหายผมบางครับแล้วมันไม่เห็นผลความรู้สึกตอนนั้นเป็นยังไงบ้างครับ
ท้อครับท้อท้อจนแบบว่าไม่มั่นใจเลยครับเวลาเราจะไปงานไหนเงี้ยเหมือนสมมติผมพานักเรียนไปออกงานวงโยใช่ไหมฮะเราจะไปเดินแถวไหนเนี่ยเหงื่อก็เยอะอยู่แล้วดันใส่หมวกเข้าไปอีกอ่าทีนี้ก็คือใส่เพื่ออะไรเพื่อปกปิดอ่าปกปิดเส้นผมที่เราบางๆทีเราก็ขืนนะครับบางทีถ้าเขาไม่ทักก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าทักขึ้นมามันก็ขืนก็เลยรู้สึกว่าเออช่วงนั้นคือไม่ไม่คิดจะหาผลิตภัณฑ์ตัวไหนมาใช้ละ
พี่เอกเอ่อเจอ HERRMETTO ได้ยังไงนะครับ
คือผมผมเป็นคนเล่นโซเชียลอยู่แล้วคือเล่น Facebook อยู่แล้วแล้วผมก็ไปดูรีวิวไง มันมีพี่อยู่คนที่ว่ารีวิวที่ผมบางๆใช่ไหมคนแรกเลยผมที่หน้าฝรั่งฝรั่งอ่ะ ผมก็ดู เอ๊ะเขาเออน่าเชื่อถือเว้ยเขาบางกว่าผมเราอีกเว้ย เนี่ยเราถ้าเราใช้ก็น่าจะน่าจะขึ้นง่ายกว่าไหม
จุดที่เห็น HERRMETTO ครับจนถึงจุดที่ตัดสินใจจะซื้อเนี่ยนานไหมครับระยะเวลาการตัดสินใจตอนนั้น
ผมรู้สึกว่าไม่เกินหนึ่ง ไม่หนึ่งไม่เกินหนึ่งดูหลายรอบมากนะผมดูแบบวนไปวนมาเอ๊ะเอาดีไหมไม่ปรึกษาใครด้วยนะอย่างเราทำเราลองเองหมดเลยทดลองถ้าดีก็ต่อถ้าไม่ดีคือหยุดปรากฏว่าหลังจากนั้นตั้งแต่ผมใช้ตั้งแต่เริ่มใช้ตั้งแต่ปีหกสิบขึ้นมาเนี่ยดีครับ
อืม
ดีแล้วตอบโจทย์เส้นผมเริ่มหนาขึ้น
ผมขึ้นแล้วได้กลับไปดูภาพเก่าๆตอนที่แบบส่งให้แอดมินตอนแรกๆไหมครับ
อ่ามีครับผมจะมีมีรูปเปรียบเทียบอยู่ครั้งแรกเลยผมจะถ่ายแล้วส่งให้แอดมินดูเลยแล้วผมทานไป สี่กระปุกแรกเนี่ยผมทานไปสังเกตตัวเองว่าเออผมมันไม่ร่วงแล้วนะผมไม่ไม่ร่วงแต่มันยังมีอาการบางอยู่บ้างเล็กน้อยอ่าแต่พอเริ่มเริ่มเข้าชุดที่สองเนี่ยเราจะเริ่มสังเกตละ อ่าแล้วเสร็จผมก็จะถ่ายรูปดูละไงว่าเอ้ยเอ้ยผมก็หนาขึ้นนี่หว่าเออมันเซ็ตผมอะไรมันก็ง่ายขึ้นนะ
อืม
หวีมันก็ง่าย หวีไปก็ผมก็ไม่เป็นออกมาเป็นจุกๆละสระผมมันก็ไม่ไม่ติดมือแบบเป็นขยุมขยุมเหมือนสมัยก่อนแล้ว ซึ่งมันเอ้ยมันก็ดีอ่ะผมก็เลยทานตั้งแต่นั้นมาตลอดเลยฮะ
ครับผมเอ่อแล้วผลลัพธ์ที่พี่เอกได้รับอะครับเมื่อเทียบกับแบรนด์อื่นๆไม่ว่าจะเป็นตัวแชมพูที่พี่เอกเคยใช้หรือสบู่ที่พี่เอกเคยใช้ผลลัพธ์เป็นไงบ้างครับเมื่อเทียบกันแล้ว
คนละเรื่องเลยครับผมว่าผลิตภัณฑ์ที่ผมใช้นี่คือโคตรดีอ่ะดีเลยสำหรับผมนะสำหรับตัวผมคือผมผมพอใจแล้วก็ผมคิดว่าผมน่าจะไม่เปลี่ยนณตอนนี้คือที่ผมสระผมอ่ะมันไม่ติดมันไม่มีติดมือนะ
แล้วเห็นว่าไปตรวจเอ่อไปตรวจสุขภาพเกี่ยวกับค่าตับค่าไตมาเป็นยังไงบ้างครับพี่เอก
อ่าผมทาน HERRMETTO มาประมาณสี่ถึงห้าปีแล้วครับผลการตรวจค่าตับค่าไตของผมนี่ถือว่าปกติมากๆแล้วนี่คือผลตรวจที่ผมตรวจมานะครับเนี่ย เห็นไหมครับว่าค่าค่าไตค่าตับของผมเนี่ยปกติดีครับ เยี่ยมเลย
ครับ ความรู้สึกตอนที่พี่เอกได้ทรงผมที่แบบหนาขึ้นดูดีขึ้นกลับมาแล้วครับความรู้สึกตอนนั้นพี่เอกเป็นยังไงบ้างครับ
รู้สึกว่ากล้าดูกระจกมากขึ้นครับ <laughs> ปกติจะไม่ค่อยกล้าดูกระจกโดยเฉพาะตอนผมอาบน้ำเนี้ย ถ้าเกิดเราอาบน้ำปุ๊บผมมันจะไปหมดเลยใช่ไหมถ้าถ้าตอนได้ใช้เนี่ยผมนี่มันจะบางมากเลย อ่าผมจะสังเกตในกระจกแล้วไฟมันส่องมาอย่างเงี้ยมันจะเห็นชัดเลยว่าผมเราบางหรือเปล่า แต่ตอนเนี้ยโอเคละโอเคละกล้ามองกระจกก็ถือว่ามั่นใจมากขึ้นครับ
เอ่ออยากให้พี่เอกให้คะแนนผลิตภัณฑ์ HERRMETTO หน่อยครับ
อ่าเอาเต็มสิบผมให้สิบนะถ้าเต็มสิบผมให้สิบถ้าเต็มร้อยผมให้ร้อยเลยผมว่าดีสำหรับคนที่ที่พันธุกรรมในเรื่องของทรงผมและหลุดร่วงง่ายอย่างเงี้ยผมแนะนำให้ทานนะคุณลองลงทุนแบบ อ่าผลิตภัณฑ์ดีๆสักหนึ่งตัวดีกว่าไปลองอะไรที่แบบ มันมันเหมือนที่ผมผ่านมาคือยาสระผมนะบอกผมว่ามันไม่โอเคนะผมว่าต้องต้องทาเพื่อที่จะไปบำรุงเส้นผมเราดีกว่าจากภายภายในสู่ภายนอกถูกไหมเออนั่นดีที่สุดครับ
เอออยากจะชักชวนเขามาใช้ HERRMETTO ยังไงบ้างครับ เป็นภาษาใต้ได้ไหมครับพี่เอก
อ๋อได้ครับ ครับสวัสดีครับพี่น้องครับอันนี้ อ่าผลิตภัณฑ์เดี๋ยวว่าทำให้ส่งผมมันแข็งแรงนะครับ HERRMETTO นะครับ ถ้าว่าเราสามารถ เลือกผลิตภัณฑ์เดี๋ยวว่าดีๆได้ผมแนะนำตัวนี้เลยนะครับซึ่งว่าดีสำหรับคนที่มีปัญหาเส้นผมเนี่ย ผมแนะนำเลยนะตัวนี้สุดยอดแล้วดีอย่างแรงอ่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับพี่เอกครับครับ